ท่านทั้งสองชื่ออะไรครับพี่ชื่ออะไร
อ๋อผมรับประนาดการสำโรงครับ
ผมโชคชัยเหลียบกลางครับ
ตอนนี้มีเหตุการณ์อะไรข้างหน้า
รถยางแตกครับ
รถยางแตก
ครับ
รถอะไรครับ
รถ
18 ล้อครับ
10 ล้อครับ
รถ18 ล้อ
ครับ
รถบรรทุกอะไรครับ
รถเข่าครับ
บรรทุกข้าวเปลือกครับ
ข้าวเปลือกเนี่ย
ครับ
เขาบรรทุกมาจากไหนเราไปทางไหนครับ
ไม่รู้กันแล้ว
ไม่ผมก็ไม่รู้ครับ
อ๋อ อันนี้เป็นดูแลมาช่วยกันดูแลใช่อันนี้สถานีรถไฟโนนสูงเนาะ
ครับครับรถ
อันนี้ก็รถวิ่งออกมาปุ๊บอันนี้ไปบ้านเพิ่มเนาะ
ครับ
ไปหนองอ้อเนาะอันนี้ทางวิ่งมาปุ๊บ
ครับ
มันจะขึ้นสะพานสูง
ขึ้นยูเทิร์นยูเทิร์น
ขึ้นยูเทิร์นไปแต่ว่ามันล่มทางซ้ายแต่นี่รถวิ่งไปได้ไหมครับ
ถ้าไปได้
ได้ครับได้
ได้ครับ
เพราะว่ากิน
วิ่งไปทาง
มอไซค์
มันกินอยู่เลนนึงไงครับกินอยู่เลนเดียว
กินอ๋อมันกินอยู่เลนฝั่งซ้ายมือแสงว่ารถขวามือก็ขึ้นลงก็หลีกกันเอง
ได้ครับได้ครับ
เพราะฉะนั้นใครไปมาก็ระมัดระวังเนาะ
ครับเพราะว่าต้อง
ตอนนี้มาช่วยดูแลอะไรนะครับ
อ๋อผมเป็นจราจรแล้วเป็นไอ้กู้ภัยนะครับ
การจราจร กู้ภัยดา
ผมจิตอาสาครับ
ที่อาสาตอนนี้มาช่วยกันดูให้เกิดความปลอดภัยเนาะ
ครับ
มี รถมันคว่ำจักโมงจักยาม
มัน ประมาณ เกือบ2 โมงเนี่ยวะ
เกือบ 2 โมงเช้า
2 โมงเนี่ยครับพี่
ตอนนี้เวลาเที่ยงแล้วเนาะ
ครับ
ก็ยัง
รอรถเขามายกเขามาเอาเขาก่อนแล้วรอเขามายก
ไม่ อ๋อ ตอนนี้เขาเอาออกยังเขา
ยังตอนของไม่ยอม
ยังครับยัง
ยังของเอเล่อยู่เลยเนี่ย
ต้องใช่
ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับทั้งสองท่านสวัสดีครับครับเราจะตามไปดูครับว่ามีอะไรยังไงบ้าง
เรา ตื่นเมื่อ ถ่ายนะ
<laughs>
ไอ้เว้ยไปถ่ายนะ
ครับ นี่ก็มี ครับ มาดู รถความน้ำหน่อยครับ รถติดครับ